ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับในสปอย Berserk EP ที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนจะไปฟังบายสีสปอยนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับช่วยกดกระดิ่งกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วยสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับรบกวนช่วยกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วยนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบายสีสปอย Berserk ใน อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด กันเลยดีกว่าครับ การปะทะกันของกัสกับบอสคอนตอนนี้เหมือนผลแพ้ชนะจะออกมาแล้ว ดาบอาวุธเดียวที่สามารถยับยั้งขวานในมือของบอสคอนได้ ตอนนี้มันได้หักสะบั้นลงไปเสียแล้ว กัสที่สามารถใช้พลังและความสามารถทั้งหมดที่มีผ่านคมดาบในมือแต่ตอนนี้ความสามารถของกัสดูเหมือนจะถูกปิดตายลงเสียแล้ว เสียงโห่ร้องของกองทัพอัศวินแรดม่วงที่ดังกึกก้องถึงความสำเร็จที่แม่ทัพบอสคอนสามารถหักดาบของกัสลงได้ แต่กองพันเหยี่ยวในยามนี้ทุกคนดูจะตกตะลึงกับภาพที่เห็น กัสที่เป็นดั่งกระดูกสันหลังของกองพันเหยี่ยวที่ได้พากองทัพเข้าสู่ชัยชนะในทุกสมรภูมิรบ แต่ในเวลานี้ดูเหมือนมันจะไม่เป็นเช่นนั้น กัสในตอนนี้เขาพบว่าตัวเองกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเข้าเสียแล้ว ดาบที่เสียหายจากครั้งที่กัสใช้รับลูกตุ้มเหล็กของแซมสันในตอนที่ช่วยแคทก้า มันได้หักสะบั้นลงในเวลาวิกฤตเป็นตายเช่นนี้ กับนักรบยอดฝีมือด้วยกันแล้วถ้าหากฝีมือที่ทัดเทียมกันผู้ที่มีอาวุธก็จะย่อมได้เปรียบกว่าเสมอบอสคอนผู้กล้ำศึกมาอย่างยาวนานดาบที่หักของกัตก็ดูเหมือนจะเป็นเครื่องยืนยันถึงชัยชนะของเขาแล้ว ทุกวิกฤตที่ผ่านมาในชีวิตของกัต ไม่เคยเลย ไม่เคยที่จะมีครั้งไหน กัตจะปราศจากดาบในมือ แต่ครั้งนี้ช่างเป็นวิกฤตที่กัตดูจะไร้ทางออกเสียแล้ว แต่การต่อสู้ของบอสคอนกับกัตนั้นไม่ได้มีแค่คนในสนามรบเท่านั้นที่ดูการต่อสู้อยู่นี้ ชายลึกลับที่นั่งอยู่บนหลังม้าของเขาและเฝ้าดูการต่อสู้นั้นอย่างเงียบๆบนหน้าผาที่อยู่ไกลออกไป ในป้อมโดนเดย์ตอนนี้อดอนที่ดูฮึกเหิมขึ้นเพราะแคทก้าที่โดนลูกดอกอาบยาชาทำให้อดอนมั่นใจตัวเองมากขึ้น เขามั่นใจเป็นอย่างมากว่าแคทก้าในตอนนี้ไม่มีทางที่จะเอาชนะเขาได้ อดอนได้เข้าโจมตีแคทก้า แคทก้าที่โดนยาชาจึงทำให้เธอสามารถหลบหลีกการโจมตีของเขาได้เพียงเท่านั้นแต่ไม่สามารถที่จะโต้กลับอดอนได้เลย ลูกน้องของแคทก้าที่ตอนนี้ถูกทหารของอดอนเข้าขัดขวางทำให้พวกเขาไม่สามารถเข้ามาช่วยเหลือแคทก้าได้ อดอนที่ไล่ต้อนแคทก้าจนไปจนมุมที่ผนังด้านหนึ่งได้ ทางหนีของแคทก้าในตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว อดอนที่คับแค้นใจกับแคทก้าที่ทำให้ตนเองต้องเสียโฉมและถูกตำหนิเขาให้แคทก้าเลือกว่าจะยอมตายอยู่ที่นี่หรือจะยอมถูกจับเป็นเชลย แต่เพื่อความแน่ใจว่าแคทก้าจะไม่หนีไปไหนอีกอดอนได้แทงหอกของเขาไปที่ขาของแคทก้าในทันที นักดาบที่ดีย่อมไม่ได้มีแต่พลังทักษะและความสามารถดูจะเป็นตัวเสริมที่ดีถ้าหากคู่ต่อสู้มีแต่เพียงพละกำลัง ถึงแคทก้าที่ถูกยาชาของอดอนจนทำให้ร่างกายนั้นไร้พลังไป แต่ก็ไม่ได้ทำให้ทักษะของแคทก้านั้นหายไปด้วย แคทก้ากระโดดขึ้นหลบง้าวของอดอนได้อย่างไม่น่าเชื่อเธอกระโดดข้ามหัวของอดอนได้อย่างง่ายดายอดอนเจ็บใจมากเพราะแคทก้าที่ถูกไล่ต้อนมาขนาดนี้กลับหลบหลีกการโจมตีของเขาได้ เขาหันหลังกลับมาหมายจะแทงแคทก้าด้วยง้าวอีกครั้งแต่การหันหลังกลับของอดอนมันทำให้แคทก้ามีพื้นที่ที่จะโจมตีอดอนได้มากขึ้น ดาบในมือของแคทก้าวาดผ่านใบหน้าของอดอนไปอย่างรวดเร็ว ดาบในมือของแคทก้าทำให้อดอนสามารถอ้าปากได้กว้างมากขึ้น แต่เขาคงไม่มีโอกาสที่จะได้พูดอีกต่อไป เมื่ออดอนล้มลงแคทก้าได้สั่งให้ทหารทุกคนจัดการกับทหารส่วนที่เหลือในทันที งานยึดป้อมโดนเดย์ดูเหมือนว่าตอนนี้จะสำเร็จลุล่วงแล้ว แต่การจัดการกับทัพหลวงนั้นดูจะไม่เป็นเช่นนั้น กัตกำมีดสั้นในมือไว้แน่นถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถรับแรงจากขวานของบอสคอนได้ก็ตาม บอสคอนที่ต้องการชำระความกับกัตที่บาดเจ็บและไร้อาวุธ กัตได้ทำให้กองทัพอัศวินแรดม่วงที่ทรงเกียรติแห่งจูดาห์ต้องเสียหน้า จากการบุกทะลวงเข้ามาจนถึงตัวแม่ทัพเช่นเขาได้ และจากสงครามร้อยต่อหนึ่งจนทำให้เสียแซมสันนักรบอัศวินแรดม่วงผู้นี้ยึดถือเกียรติของเขาเป็นเรื่องใหญ่ใครจะมาลบหลู่เกียรติของทัพอัศวินแรดม่วงไม่ได้อย่างเด็ดขาด บอสคอนควบม้าพุ่งเข้าใส่กัตในทันทีหน่วยแนวหน้าของกัตได้เข้ามาขัดขวางบอสคอนในทันทีแต่ไก่ไหนเลยจะสู้หมาป่าได้กัตได้ร้องห้ามกับทุกคนที่กำลังเข้ามาขัดขวางบอสคอนในเวลานี้ เพียงการฟาดเพียงครั้งเดียวทหารเหล่านั้นก็ตายในทันที ในเวลานี้คงไม่มีใครอีกแล้วที่จะสามารถหยุดบอสคอนผู้นี้ได้ กัตกัดฟันอย่างเจ็บแค้นแทนลูกน้องของเขาที่ได้ตายไป ชายผู้ลึกลับบนหน้าผาตอนนี้เขาได้กำดาบในมือไว้แน่นพร้อมกับใช้แขนที่ดูทรงพลังนั้นขว้างดาบในมือของเขาออกไปโดยแรง ตอนนี้ทุกคนในกองพันเหยี่ยวต่างตระหนกตกใจกับการต่อสู้ที่กัตดูจะไม่มีทางเอาชนะได้เลย กัตที่มีเพียงดาบเล่มเล็กๆในมือก็คงไม่พอที่จะรับขวานเล่มใหญ่ของบอสคอนได้ กัตกัดฟันอย่างคับแค้นใจ และในเวลาเป็นตายเช่นนี้เองแสงหนึ่งก็วูบผ่านมาที่หน้าของกัต ดาบเล่มใหญ่เล่มหนึ่งได้ปักลงที่หน้ากัตอย่างจงใจ กัตตกตะลึงกระดาบที่ปักอยู่ตรงหน้าเขาแต่กรีฟีดดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกตัวได้เร็วกว่าคนอื่น กรีฟีดได้ตะโกนบอกกัตให้ใช้ดาบนั้นเพื่อเข้าต่อสู้กับบอสคอน กัตกระโจนเข้าจับดาบเล่มนั้นทันทีก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่บอสคอนเข้าถึงตัวกัต บอสคอนฟาดขวานในมือของเขาใส่กัตทันที กัตก็หยุดการโจมตีของบอสคอนได้ด้วยแรงปะทะของขวานกับดาบยักษ์ในมือของกัต ได้เกิดประกายไฟฉลับเป็นทางยาว กัตทุ่มสุดตัวกับการต่อสู้นี้ เขาที่เข้าประชิดตัวบอสคอนได้แล้ว กัตฟาดดาบในมือใส่บอสคอนทันทีด้วยดาบเล่มนี้กัตฟันคอของบอสคอนจนขาดกระเด็นพร้อมกับม้าศึกของเขา หัวของบอสคอนและม้าได้ลอยคว้างอยู่กลางอากาศจากแรงดาบของกัต ทุกคนในสนามรบตอนนี้ต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็น ม้าศึกที่ยังไม่รู้ว่าตายได้ก้าวเดินไปสองสามก้าวก่อนที่จะพาร่างที่ไร้ลมหายใจของบอสคอนล้มลง เมื่อหายตกตะลึงกองพันเหยี่ยวต่างโห่ร้องยินดีกับชัยชนะที่ได้รับมา กองทัพอัศวินแรดม่วงต่างตกใจและคนเสียใจกับการจากไปของแม่ทัพบอสคอนแม่ทัพผู้เป็นตำนานไร้พ่ายของจูดาห์ มีเพียงแกนนอนเท่านั้นที่เขาไม่ได้รู้สึกยินดียินร้ายกับการตายของบอสคอน เพราะเขาก็ยังคงเชื่อว่ากองทัพของเขายังมีจำนวนทหารที่มากกว่ากองพันเหยี่ยวมากมิหนำซ้ำเขายังมีป้อมปราการโดนเดที่เปรียบเสมือนที่พึ่งสุดท้ายให้ใช้หลบหนีอยู่ แต่ขณะที่ทหารจูดาห์กำลังเสียใจกับการจากไปของบอสคอนนั้นพวกเขาก็ต้องตกใจมากยิ่งขึ้น เมื่อเสียงโห่ร้องดังกึกก้องมาจากป้อมปราการโดนเด ไฟที่ถูกจุดขึ้นตามราวกำแพงป้อม ป้อมปราการโดนเดในเวลานี้ถูกกองพันเหยี่ยวยึดเอาไว้ได้แล้ว ข้าหลวงใหญ่แกนนอนและเหล่าทหารจูดาห์ต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็น ธงชัยของกองพันเหยี่ยวโบกสะบัดเหนือกำแพงป้อมโดนเด ความโกลาหลเริ่มเกิดขึ้นในกลุ่มของกองทัพอัศวินแรดม่วง กองทัพที่ไร้หัวก็ไม่ต่างอะไรกับหลับตาเดินอยู่ที่ปากเหว แค่หัวหน้าที่ตายไปก็สะเทือนใจมากแล้วยิ่งป้อมปราการที่ไร้พ่ายมาเป็นร้อยปีถูกตีแตกเช่นนี้ ใจที่ต้องการจะสู้ของเหล่าทหารก็ยิ่งแตกสลายไป กัตได้ตอกย้ำความพ่ายแพ้เหล่านั้นแก่เหล่าทหารจูดาห์ในทันที ถึงแม้บอสคอนจะตายไปแต่กองทหารจูดาห์ก็ยังมีจำนวนมากเป็นหกเท่าซึ่งกัตเองก็เข้าใจในข้อนี้ดี การชนะข้าศึกที่มีจำนวนมากกว่านั้นการลดทอนกำลังใจและขวัญทหารดูจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการใช้ดาบมาก กรีฟีดสั่งให้ทหารทุกคนโห่ร้องยินดีกับชัยชนะของกองพันเหยี่ยวที่ได้รับมา เสียงโห่ร้องยินดีมีผลกับขวัญและกำลังใจของข้าศึกเป็นอย่างยิ่ง กรีฟีดได้สั่งให้กองพันเหยี่ยวทุกคนจัดการกับทหารที่เหลือถ้าใครที่คิดต่อต้านให้ฆ่าเสียส่วนใครที่คิดหลบหนีก็ให้ปล่อยไป คำประกาศเชิงชี้ช่องของกรีฟีดนั้นเหล่าทหารจูดาห์ดูจะเลือกได้ไม่ยากเย็นนัก ยุทธวิธีแยกปลาออกจากน้ำดูเหมือนจะได้ผลดีเป็นอย่างยิ่ง เมื่อหมดกำลังใจและที่ให้หลบได้ ทหารจูดาห์ส่วนใหญ่เลือกที่จะล่าถอยมากกว่าที่จะต่อต้านกองพันเหยี่ยวเพราะอย่างน้อยก็ยังมีลมหายใจให้เหลืออยู่ ถึงจะมีกำลังคนที่มากกว่าแต่ถ้าไม่มีกำลังใจต่อสู้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร กฎหรือคำสั่งของแกนนอนนั้นไม่อาจทำให้รอดตายได้ตอนนี้คำสั่งของแกนนอนดูจะไร้ผลเสียแล้ว แกนนอนที่ประกาศให้ต่อสู้แต่กองทัพอัศวินแรดม่วงตอนนี้ต่างโกลาหลหนีตายในความโกลาหลนั้นม้าศึกตัวหนึ่งได้วิ่งเข้าชนม้าของแกนนอนอย่างแรงจนแกนนอนพลัดตกจากหลังม้า แกนนอนได้ตะเกียกตะกายลุกขึ้นแต่ทันทีนั้นแกนนอนก็ได้สังเกตเห็นกรีฟีดที่นั่งอยู่บนหลังม้าแล้วกำลังมองมาที่เขา แกนนอนที่ดูเหมือนทั้งดีใจและหวาดกลัวเมื่อได้เห็นกับกรีฟีดกรีฟีดได้ทักทายแกนนอนอย่างคนที่เคยรู้จักกัน แกนนอนได้ร้องขอชีวิตกับกรีฟีดโดยอ้างบุญคุณแต่ครั้งเก่าก่อนเพราะความบังเอิญที่ต้องมาอยู่คนละฝ่ายกันเลยทำให้ต้องมาเป็นศัตรูกัน แกนนอนได้พยายามโน้มน้าวกรีฟีดว่าตนเองได้สั่งห้ามทหารทุกคนในกองทัพว่าห้ามทำร้ายเขา โดยกรีฟีดได้ฟังอยู่อย่างเงียบๆเมื่อกรีฟีดยังเฉยแกนนอนก็ได้พูดถึงอดีตที่ตนและกรีฟีดเคยนอนร่วมห้องเดียวกัน อย่างน้อยก็ควรเห็นแก่ค่ำคืนนั้น คำพูดของแกนนอนทำให้แววตาของกรีฟีดนั้นเปลี่ยนไป ความกลัวที่แกนนอนรับรู้ได้จากแววตานั้นทำให้แกนนอนถึงกับนิ่งไป แกนนอนได้ถามกรีฟีดถึงความรู้สึกที่กรีฟีดมีต่อเขาเมื่อครั้งอดีต กรีฟีดได้ตอบปฏิเสธถึงความรู้สึกที่แกนนอนพูดถึง โดยกรีฟีดอธิบายว่าค่ำคืนของเขากับแกนนอนมันเป็นเพียงหนทางที่จะพาเขาไปสู่จุดเริ่มต้นของกองพันเหยี่ยว เพราะนั่นคือความสำเร็จตามความฝันของเขา แกนนอนก็แค่คนที่มีเงินโง่ๆคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในเวลาที่เขาต้องการ ไม่ต่างกับกรวดหินที่อยู่ตามลายทาง ที่เขาใช้ยิงนกตกปลาไล่สิงสาราสัตว์ ค่ามันก็มีแค่นั้น กรีฟีดตอบด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย แกนนอนโกรธมากที่รู้ว่าตัวเองถูกหลอกใช้แต่ก่อนที่แกนนอนจะโวยวายอะไรมากกว่านี้ดาบในมือของกรีฟีดก็แทงเข้าไปที่ตาข้างหนึ่งของแกนนอนทันที การมีชีวิตอยู่ของแกนนอนมันอาจจะสร้างปัญหาให้กับกรีฟีดได้ในอนาคต แกนนอนล้มลงขาดใจตายทันที กรีฟีดได้มองร่างที่ไร้วิญญาณของแกนนอนอีกครั้งก่อนที่เขาจะเดินจากไป นี่คือจุดจบของชายที่ได้ชื่อว่าร่ำรวยขนาดที่ไม่มีอะไรที่เขาจะซื้อมาไม่ได้ คนที่มีสมบัติไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีคุณสมบัติ เพราะท้ายที่สุดเงินที่เขาเคยให้กีฟีดไปเพื่อสร้างความฝันของกีฟีดจนตอนนี้กลายเป็นกองทัพเหยี่ยวที่ยิ่งใหญ่ มันกลับเป็นดาบที่กลับมาทิ่มแทงเขา ถ้าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ป้อมโดนเดย์ก็คงไม่แตก ถ้าเขาไม่ไล่ล่ากีฟีด เขาก็คงไม่พบจุดจบเช่นนี้ สุดท้ายแกนนอนก็แค่บันไดอีกขั้นที่กรีฟีดใช้เหยียบย่ำขึ้นไป เพื่อไปให้ถึงฝัน ของเขา ทหารที่อยู่กับแคทก้าบนกำแพงป้อมโดนเดย์กำลังดีใจกับชัยชนะที่ได้รับ แคทก้าได้สั่งให้ทหารเหล่านั้นออกไปสำรวจดูทหารที่หลงเหลืออยู่ในป้อมโดนเดย์แห่งนี้ โดยแคทก้าขอพักอยู่ที่นี่ก่อน ทหารทั้งหมดได้ไปกันหมดแล้ว กัตได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับดาบเล่มใหญ่ในมือ กัตทักทายแคทก้าอย่างอารมณ์ดีแต่กัตที่เห็นท่าทางของแคทก้าที่เปลี่ยนไป แคทก้าที่ขอแรงกัตให้ช่วยพยุงเธอลุกขึ้นเพื่อดูการเฉลิมฉลองชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นี้ ในกลางลานโล่งที่สงครามเพิ่งจบไปนั้น กองพันเหยี่ยวได้โห่ร้องยินดีกับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นี้ โดยมีกรีฟีดอยู่ท่ามกลางทหารเหล่านั้น แคทก้ารู้สึกดีใจกับชัยชนะครั้งนี้มาก มากซะจนเธอคิดว่าชัยชนะของกรีฟีดยิ่งมีมากขึ้นเท่าไหร่ กรีฟีดก็ยิ่งดูห่างไกลจากแคทก้ามากขึ้นเท่านั้น แคทก้าพูดขึ้นด้วยความรู้สึกที่สะท้อนออกมาจากส่วนลึกของจิตใจ ใช่ ช่องว่างที่เคยเป็นเพียงจุดเล็กๆนั้นชัยชนะที่ได้รับมามันเหมือนยิ่งขยายช่องว่างนั้นให้กว้างใหญ่ขึ้น กว้าง มันกว้างสิจนไม่มีที่ให้แคทก้าได้ยืนอยู่ได้ กัตดูเหมือนจะเข้าใจความรู้สึกของแคทก้ามากเพราะในสายตาของแคทก้า เธอมีแต่เพียงกีฟีดเท่านั้น ความรู้สึกเป็นสิ่งที่บังคับกันไม่ได้แต่สามารถสร้างได้ และกัตก็พร้อมที่จะสร้างความรู้สึกดีๆนั้นให้กับแคทก้า กัตทิ้งดาบในมือพร้อมอุ้มแคทก้าขึ้น และบอกกับแคทก้าว่าการเฝ้าดูกีฟีดอยู่ที่นี่จะมีประโยชน์อะไรถ้าความสุขอยู่ที่ไหนเราก็ควรจะไปหา แคทก้าดูจะสุขใจมากที่กัตแนะนำมุมมองที่ต่างมุมให้ บางทีความสุขมันอาจจะอยู่ใกล้เกินไปจนเรามองข้าม แค่คนที่เข้าใจ เธอก็มีความสุขแล้ว กัตพาแคทก้าวิ่งออกไปหากรีฟีสทันที แต่กัตก็ยังอดสงสัยกับดาบเล่มใหญ่เล่มนี้ไม่ได้ ใครคือคนที่ขว้างดาบเล่มใหญ่นี้มาให้เขา แวบหนึ่ง กัตก็อดคิดถึงซอสไม่ได้ แต่กัตก็บอกกับตัวเองถึงความเป็นไปได้ว่าเหตุผลอะไรที่ซอสจะต้องมาช่วยเขา กัตได้หยุดความคิดไว้เพียงเท่านั้นพร้อมกับพาแคทก้าวิ่งไปหากรีฟีสในทันที บนยอดหน้าผานั้นได้เผยโฉมหน้าของชาย ผู้ขว้างดาบให้แก่กัต ซอสได้ดูการต่อสู้ที่ดุเดือดนั้น อีกไม่นาน คลาดก็จะเริ่มขึ้น ราชาปีศาจใกล้จะมาจุติแล้ว ซอสคิดในใจพร้อมควบม้าของเขาเดินหายไปท่ามกลางฝุ่นควันของป้อมปราการโดนเร